Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก และชาวราศีมีน ประจำช่วงปักหลังเดือนสิงหาคมนะคะ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม เรามาดูดวงชะตาของท่านกันนะคะ ว่าปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ หลายๆท่านเนี่ยจะมีสถานการณ์ที่มันอาจจะมีความวุ่นวายด้วยนิดนึงนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์อันคับขันนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยบางทีมันมีในเรื่องของคู่แข่งมีปัญหา มีอุปสรรค ให้คุณต้องได้ต่อสู้ ให้คุณต้องได้ใช้ความพยายามที่มากกว่าปกตินะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะมากขึ้นกว่าปกตินะ คิดเยอะ คิดมาก หรือมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องจัดการปัญหาหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วตัวคุณเองนะคะ อาจจะต้องมีความหนักแน่นมากขึ้นกว่าเดิม หลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายกิจการใหม่ มีโปรเจกต์ มีความรับผิดชอบใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์ที่มันเกิดขึ้น หรือโอกาสที่เข้ามาในช่วงนี้อะค่ะ บางทีเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะมีความสามารถในการรับมือกับสิ่งนั้นนะคะ ยังจะต้องเสียเวลากับการไปเรียนรู้ กับการไปศึกษา หาช่องทางที่จะรับมือหรือจัดการ เพื่อที่จะรับเขาเรียกว่าทำให้มันดีตามเป้าหมายที่ทุกคนคาดหวังนะคะ พลังงานนี้เนี่ยชาวธาตุน้ำมันบ่งบอกถึงความเป็นตัวชาวธาตุน้ำเลยนะคะ คุณเนี่ยจะมีความอ่อนแอมากขึ้นกว่าปกตินะ อารมณ์เราจะหวั่นไหวง่าย มันจะเป็นความรู้สึกที่กระทบกระเทือนจิตใจง่ายมากๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณเคยช่วยเหลือมาก่อน โดยเฉพาะปัญหาครอบครัวปัญหาคนรักที่คุณเนี่ยจะต้องได้เป็นที่พึ่งพานะคะ เป็นคนที่ต้องคอยเหมือนให้ความช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอยเป็นเสาหลัก คอยเป็นคนที่ต้องนะคะ เป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้าง จนมีหลายๆเรื่องนะ ที่อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเองนะคะ ต้องเสียสละด้วยเนาะ แล้วก็นึกถึงคนอื่นนะคะ จนเหมือนกับว่าตัวเราเองอาจจะเดือดร้อนไปด้วยลำบากใจไปด้วยก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่อยากให้ชาวธาตุน้ำระวังอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย เราจะเห็นได้ถึงการที่มีพลังงานในความเป็นคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะ คนที่เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณ หรือสิ่งที่ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้มีเพียงแค่คุณคนเดียวนะคะ มีคนอื่นก็คาดหวังกับเป้าหมายและผลงานนี้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้ไฟคุณจะหมดนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ รู้สึกหมดไฟ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง มองไปในอนาคต มองไปในทิศทางข้างหน้าเนี่ย บางทีมันเหมือนกับเราไม่มั่นใจว่าการที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้านี้เนี่ย มันจะไปในทิศทางที่ดีไหม หลายๆท่านเนี่ยเริ่มมองหาการขยับขยายที่จะเปลี่ยนแปลงลองไปทำสิ่งอื่นลองหาทางออกอื่นเพราะคุณเริ่มคิดว่าการที่คุณจะไปตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยมันคงจะมีอุปสรรคหรือมันอาจจะทำให้คุณต้องรับมือหลายอย่างจนคุณเองก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยใจนะคะมีห้าถ้วยนะห้าถ้วยขึ้นมานะมันบ่งบอกว่าชาวธาตุน้ำหลายๆท่านเนี่ยเหมือนตัวชาวธาตุน้ำเองคุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วเริ่มรู้สึกท้อนะคะกับปัญหาบางท่านเจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆที่มันยังไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดชัดเจนจนบางทีตัวเราเองเนี่ยก็เริ่มไม่รู้ว่าจะเปิดใจในการเดินต่อไปทางไหนแล้วเราเองก็อยู่ใน comfort zone มานานอยู่ใน safe zone มานานยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าคุณเองก็อาจจะมีความกลัวด้วยว่าหากทำสิ่งใหม่ๆไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับการตอบรับที่ดีไหมหากทำไปแล้วจะมีคนเนี่ยสบายใจหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยจะเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำหรือเปล่านะคะแต่เอาจริงๆเนี่ยการทำนะคะบางทีนะหลายๆท่านมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในสิ่งที่คุณทำเนี่ยอยากจะบอกว่ามันจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จคุณยังจะไม่ได้เห็นผลในช่วงปักหลังเดือนสิงหาคมนี้นะคะแต่การที่คุณทำเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นการเริ่มต้นที่เราก็ได้ลงมือทำแล้วก็จะเป็นการได้รับการยอมรับนะคะจากคนที่เขาศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวคุณจริงๆอาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหมายที่เราคาดหวังเท่าที่ควรนะคะแต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถที่คุณจะพัฒนาตัวเองต่อไปแอบเห็นถึงความท้อใจเหนื่อยใจท้อใจเหมือนเราไม่ได้มีพลังกับการที่จะลุกขึ้นสู้ต่อในช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยคุณจะเน้นในการทำอะไรที่เราเหมือนสบายใจทำในสิ่งที่เรามีความสำเร็จมาก่อนนะคะประเมินตัวเองแล้วว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะไม่เสียเวลามันจะไม่ขาดทุนทำด้วยความมั่นใจนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่บางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบโดดเด่นมากนักนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาของการเหมือนสำรวจศึกษานะคะว่าจะทำอะไรต่อไปดีมันมีไอเดียมันมีโอกาสที่ดีนะคะแต่ว่าอาองค์ประกอบหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ได้ดีมากพอมันเลยยังจะต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการศึกษาเพราะฉะนั้นนะคะปักหลังเดือนสิงหาคมนี้ชาวธาตุน้ำเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการลงมือทำอะไรแบบเต็มร้อยนะคะเพียงแค่ว่าโอกาสที่คุณได้รับมาเนี่ยคุณควรที่จะรีบคว้าเอาไว้แล้วลองศึกษาในการทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่การเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะการลองจับต้องมันก็จะยังเห็นผลได้ทันที นะคะ ให้เห็นว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงนะ เดือน สิงหาคมปักหลังนี้เนี่ย ตัวคุณเองนะคะ จะค่อนข้างเน้นทำอะไรที่มันสบายใจ หลายๆท่านเนี่ยมีพลังงานของการต้องได้ช่วยเหลือคนอื่น เป็นผู้รับฟังปัญหา เป็นคนคอยจัดการปัญหาให้กับคนอื่น เป็นคนที่เหมือนคอย support สนับสนุนคนอื่นนะคะ อาจจะคนรอบตัวคนรอบข้าง จนบางทีเนี่ยเราเองก็ไม่ค่อยที่จะมีไฟเท่าไหร่เนาะ เราก็จะเน้นการเมตตา เน้นการเป็นผู้ให้ เน้นการช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างๆมากกว่า ที่สำคัญเนี่ยอยากให้ระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปักหลังนี้เนี่ย คุณกำลังจะมีพลังงานที่จะต้องได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจในครั้งนี้ มันจะต้องเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจน อยากให้ชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะคะ พยายามพิจารณาทุกอย่างด้วยเหตุผล หรือการตัดสินใจในการทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ต้องประเมินดูดีๆนิดนึงเนาะ ทดลองทำได้แต่อาจจะต้องเหมือนหาข้อมูลด้วยนะคะ ในบริบทหรือว่าบรรยากาศแวดล้อมต่างๆ ว่าเราควรจะขยับขยายไหม เพราะไฮแอบเห็นว่าพลังงานของคุณเนี่ยหลายๆท่านคิดที่อยากจะขยับขยาย คิดที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆมานานแล้วแหละ แต่ด้วยโอกาสจังหวะวันเวลานะคะ เรื่องการเงินมันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวที่ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ณ เวลานี้ก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะแล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าจะเหนื่อยเนี่ย จะเหนื่อยเกี่ยวกับคนอื่นซะมากกว่า ลูกน้องบริวารที่เราต้องใช้เหมือนพลังมากขึ้น ใช้ความสามารถที่บางทีเนี่ยเราอาจจะเกินความสามารถเกินลิมิตของตัวเองในการควบคุมในการจัดการนะคะ แต่อย่างน้อยนะ ไพ่ใต้สำรับมี นะคะ อัศวินเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเรื่องของการเงินคุณจะดีมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ถ้าใครนะคะกำลังคิดที่จะไปเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้นะคะ จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูง การต่อรองการเจรจาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเกิดความราบรื่นเกิดขึ้น มีคนที่คอยช่วยเหลือ support คุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะมีกินมีใช้อย่างไม่ขาดเลยเนาะ อืม เนี่ย The Empress นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ การกินการอยู่ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ต้องระวังด้วยละกันนะคะ น้ำหนักที่อาจจะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะคะ ความเครียด ความกังวล หรือการได้เข้ากันกับสังคม การได้เข้าสังคมบ่อยขึ้น อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องมีการสังสรรค์ งานเลี้ยง การกินการอยู่ที่มันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะ ในช่วงนี้นะคะ มันมีพลังงานของการที่คุณจะมีการได้ นะคะ นอกจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยนะคะ The Empress ใบนี้เนี่ยไพ่ราชินีตั้งครรภ์นะคะ มันบ่งบอกว่าหลายๆท่านเนาะที่อยู่ในชาวธาตุน้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมเกี่ยวกับการมีลูกมีบุตรมีบริวาร ช่วงนี้ก็ต้องระวังเพิ่มขึ้น แต่ถ้าใครกำลังรอคอยนะคะ การเกิดใหม่ การเปลี่ยนแปลง หรือว่าการรอคอยอะไรบางอย่างเพื่อมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยหรือสิ่งที่คุณมีพร้อมอยู่แล้ว แต่เพียงแค่รออะไรบางอย่างมาเติมเต็มทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตชีวามีความสุขขึ้นอีกครั้งนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ การมีบุตรมีบริวารเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ปัญหาใดที่มันอาจจะเป็นความวุ่นวายใจอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะสามารถรับมือได้จัดการได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ชาวธาตุน้ำคุณไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่ คุณโฟกัสตัวเองเป็นหลัก คุณโฟกัสความมั่นคง คุณโฟกัสอะไรก็ตามที่มันจับต้องได้ สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ยิ่งใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันเกิดขึ้น ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเรื่องของระยะทาง เรื่องของระยะห่างในชีวิตคู่ของคุณเริ่มกลับมามีอุปสรรคในความสัมพันธ์ การได้เจอกันได้ได้เจอกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในทุกๆครั้งของการเจอกันมันอาจจะไม่ได้มีคุณภาพเท่าไหร่ เจอกันทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีปัญหาต่อกันบ้าง ก็คงจะต้องระมัดระวังเนาะ ในช่วงนี้เนี่ย เพราะว่าตัวคุณเองจะค่อนข้างปล่อยให้หลายๆเรื่องมันราบรื่น แต่เราจะมี พลังงานมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นนะคะ ปักหลังนี้เนี่ย ในเรื่องของหัวใจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณไม่น้อยนะ และยิ่งถ้าใครนะคะ ยังไม่ได้พร้อมกับการมีลูกเนี่ย มีบุตรมีบริวารมันอาจจะมีเกิดขึ้น แต่ถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ถือว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะมีการสมหวังกับสิ่งนี้ แต่มันจะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคุณอาจจะโดนคนรักนะคะ ควบคุมคุณเยอะ ด้วยความเป็นห่วงหรือ ในเหตุและผลของเขาก็ตาม แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเขาควบคุมเรามากเกินไป นะคะ เขาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกับคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง บางทีการระวังตัวในการใช้ในการจ่าย ระวังตัวในหลายๆเรื่อง มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีภาวะความน้อยใจ นะคะ อารมณ์บางทีเหมือนเราก็ไม่ค่อยอยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนรักสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็จะตึงๆนิดนึงเนาะ แต่อย่างน้อยนะคะ ทุกอย่างมันก็ยังไปในทิศทางที่ดี ไม่ได้แย่เลยนะคะ เพิ่มพลังงานนิดนึงนะ ช่วงนี้หลายๆท่านจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะคะ ยิ่งใครรอคอยการเดินทางไกลนะคะ ย้ายถิ่นฐาน ย้ายที่ทำงาน ย้ายไปอยู่ในจุดที่ไกลขึ้น หรือเดินทางไปท่องเที่ยว ต่างถิ่นต่างแดนเดินทางไปไกลๆเนี่ยก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ในช่วงนี้เนี่ยการเดินทางมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางด้วยนะ เพราะว่ามันก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นที่ตัวชาวธาตุน้ำเองจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ พลังงานโดยรวมของชาวธาตุน้ำให้เห็นว่าใจคุณในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เอ่อ จริงจังอะไรกับชีวิตมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะแอบเห็นว่าโอกาสที่ดีกำลังจะเข้ามาในตัวคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ และชอบในการทำนายส่วนตัว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ